บทที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ความเมตตากรุณาได้รับความเมตตากรุณา เมื่อเห็นว่าลินแรนตกลงอย่างง่ายดายเย่จินก็ดูเหมือนจะโล่งใจเธอถือตะเกียงน้ำมันเดินนำลินแรนไปที่ห้องมุมชั้นล่าง ห้องพักไม่ใหญ่อย่างมากที่สุดก็แค่สิบตารางก้าวในห้องมีเพียงเตียงโลหะ เยจินวางตะเกียงน้ำมันไว้ที่หัวเตียงแล้วหันไปยิ้มให้หลินรันอย่างงุ่มง่ามไม่มีใครอยู่ในห้องนี้มานานแล้วแต่ค่อนข้างสะอาดนั่งที่นี่สักครู่ฉันจะหาที่นอนให้คุณ เยจินหันหลังกลับและจากไปลินรันขอบคุณเธอและนั่งข้างเตียงเขาวางกล่องไม้ที่บรรจุ Black Shadow Saber ไว้ข้างผนังอย่างไม่ตั้งใจ ในตอนนี้เขาหยิบ Ten Mile Dragon Roar ออกมาจากกล่องไม้ที่อยู่ตรงหน้าเย่จินดังนั้นในสายตาของเย่จินกล่องไม้นี้ควรจะว่างเปล่าตอนนี้ยิ่งเขาสนใจกล่องไม้น้อยลงกระบี่ในกล่องดาบก็จะยิ่งปลอดภัยมากขึ้นเท่านั้น ในไม่ช้าเยจินก็นำชุดเครื่องนอนมาให้ผ้าซาตินสีแดงแต่เดิมถูกซักจนขาวขึ้นและมีกลิ่นหอมจางๆลินแรนสูดจมูกและการแสดงออกของเขาก็แปลกไปทันทีนี่ที่นอนคุณเหรอเยจินหน้าแดงและพึมพำด้วยความลำบากใจพ่อของฉันป่วยหนักฉันขายทุกอย่างที่ฉันขายได้ที่บ้านแม้ว่าวันนี้ฉันจะเอาเงินของคุณไปแต่ฉันยังไม่มีเวลาซื้ออันใหม่ไม่ต้องกังวล ฉันเพิ่งซักเครื่องนอนนี้เมื่อไม่กี่วันก่อนมันสะอาดมาก มันไม่สำคัญว่ามันจะสะอาดหรือไม่ ลินแรนไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องไห้ดีถ้าเธอให้ผ้าปูที่นอนกับฉันคืนนี้เธอต้องห่มอะไร เยจินคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าฉันจะเอาเสื้อผ้าไปคลุมตัวสักหน่อยคุณจ่ายค่าห้องไปแล้วดังนั้นคุณต้องใช้ชีวิตให้สบายกว่านี้ ไม่ฉันเป็นผู้ชายฉันจะฉวยผ้าปูที่นอนของคุณได้อย่างไร ลินแรนส่ายหัวปฏิเสธก่อนที่เยจินจะพูดเขาพูดว่าคุณควรเอาที่นอนนี้กลับมาไม่ว่าในกรณีใดฉันจะฝึกฝนแทนการนอนหลับในคืนนี้ ทอปลูกเยจินขมวดคิ้วเล็กน้อยคุณไม่ได้บอกว่าคุณไม่รู้จักศิลปะการต่อสู้ เด็กสมัยนี้หลอกยากจังลินแรนพึมพำในใจแต่เขาไม่ได้แสดงบนใบหน้าของเขาฉันบอกว่าฉันไม่รู้วิธีใช้ดาบแต่ฉันไม่ได้บอกว่าฉันไม่ฝึกฝน ตอนนี้ชายแดนวุ่นวายมากฉันจะทำธุรกิจโดยปราศจากทักษะการป้องกันตัวได้อย่างไร เยจินคิดว่ามันสมเหตุสมผลดังนั้นเธอจึงไม่อยู่กับคำถามนี้อย่างไรก็ตามจากท่าทางลังเลของเธอดูเหมือนว่าเธอยังต้องการทิ้งผ้าปูที่นอนไว้ให้ลินแรน เมื่อเห็นสิ่งนี้ลินแรนแนะนำว่าแล้วเรื่องนี้ล่ะ คุณอยู่ที่นี่การแสดงออกของเยจินกลายเป็นระแวดระวังทันทีคุณกำลังทำอะไร อย่าเข้าใจผิดลินแรนตระหนักว่าเขาพูดอะไรผิดและโบกมืออย่างรวดเร็วฉันหมายความว่าคืนนี้คุณนอนที่นี่ก็ได้ฉันจะออกไปข้างนอกเพื่อฝึกฝน ทำแบบนั้นได้ยังไงเยจินขมวดคิ้วคุณเป็นแขกและคุณจ่ายเงินไปแล้วแต่เยจินกำลังจะพูดอะไรบางอย่างเมื่อลินแรนโบกมือของเขามันจบลงแล้วฉันใช้เงินไปแล้วดังนั้นฉันจึงพูดเป็นครั้งสุดท้าย ก็ได้เยจินพยักหน้าอย่างช่วยไม่ได้แต่ฉันจะขึ้นไปข้างบนฉันจะออกจากห้องนี้เพื่อคุณวันนี้มีบางอย่างเกิดขึ้นในเมืองมันไม่ปลอดภัยสำหรับคุณที่จะออกไปข้างนอกในที่สุดเยจินก็ยกเครื่องนอนออกจากประตูและในไม่ช้าก็นำบะหมี่ไข่นึ่งมาหนึ่งชาม ไม่มีโต๊ะในห้องดังนั้นเยจินจึงส่งชามให้ลินแรนโชคดีที่ลินแรนรับมันไว้และขอบคุณเธอก่อนที่จะกลืนมันลงไป อันหนึ่งหลังจากกัดไปสองสามคำจู่ๆลินแรนก็นึกถึงบางอย่างและมองไปที่เยจินคุณก็เป็นนักสู้เหมือนกันใช่ไหม เยจินรีบโบกมือของเธอฉันเป็นแค่มือใหม่ฉันจะไม่เรียกตัวเองว่าเป็นนักสู้เป็นไปไม่ได้หลินรันเย้ยหยันและพูดขณะกินบะหมี่ว่าจริงๆแล้วประสาทสัมผัสของฉันเฉียบแหลมมากแต่เมื่อคุณเข้ามาหาฉันในวันนี้ฉันไม่ได้สังเกตคุณด้วยซ้ำคุณต้องเป็นนักศิลปะการต่อสู้ ฉันไม่ได้จริงๆเยจินยิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่าบางทีคุณอาจจะกลัวจนไม่ได้สังเกตว่าฉันกำลังเข้าใกล้ใช่ไหม อย่างนั้นเหรอ ลินแรนขมวดคิ้วแน่นอนว่าเขาจะไม่เชื่อคำอธิบายนี้ นอกจากนี้เขาไม่ใช่คนขี้ตกใจง่ายถ้าเขาไม่กังวลว่าจะทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างสองประเทศ เขาจะไม่แม้แต่จะปิดบัง ในขณะที่เขาพูดลินแรนได้ส่งสัมผัสแห่งสวรรค์ไปยังเย่จินตามที่คาดไว้เขาตรวจไม่พบอะไรเลย ผลลัพธ์นี้ทำให้ลินแรนมั่นใจในการเดาของเขามากยิ่งขึ้น เยจินต้องฝึกฝนเทคนิคการซ่อนตัวบางอย่าง แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างเธอไม่เต็มใจที่จะยอมรับมัน เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ลินแรนก็ไม่ได้ถามต่อเพราะไม่เพียงแต่เย่จินจะไม่บอกเขาเท่านั้นแต่ยังทำให้เย่จินสงสัยในตัวเขาด้วย หลังจากกินบะหมี่ไปสองสามคำลินแรนก็เปลี่ยนหัวข้อและถามเกี่ยวกับไอออนซิตี้ส่วนใหญ่เขาถามแค่ผิวเผินบางครั้งเขาจะถามทางอ้อมเกี่ยวกับความลับบางอย่าง ในเวลาเดียวกันบนภูเขาเตี้ยๆนอกเมืองเหล็กลิวฮงชานมองไปยังทิศทางของไอออนซิตี้โดยเอามือไพล่หลังคิ้วของเขาขมวดเล็กน้อยราวกับว่าเขากำลังคิดอะไรบางอย่างที่เขาไม่เข้าใจ จากมุมนี้เมืองเหล็กที่มืดมิดได้เปล่งแสงเย็นจัดภายใต้ดวงจันทร์ที่สว่างไสวมันเหมือนกับกระจกที่ฝังอยู่ในถิ่นทุรกันดารหรือปากขนาดใหญ่ของสัตว์ร้ายโบราณ ทันใดนั้นสายลมพัดผ่านและชายหนุ่มที่ดูน่ากลัวในชุดขาวก็ปรากฏตัวขึ้นข้างหลังลิวฮงชาน คุณจัดการเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เอ็กอวนวูแชงถามอย่างเฉยเมยเสียงของเขาไม่ดังแต่ชัดเจนเป็นพิเศษในคืนที่เงียบสงัด ลิวฮงชานตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะถอนสายตาออก เขาหันไปมองซวนหอวูชางและพูดด้วยความสับสนว่า แต่ฉันก็ยังคิดไม่ออกว่าทำไมคุณถึงให้แบล็กชาโดว์แก่ลินแรน นั่นไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการเหรอ มุมปากของเอ็กโอนวูแชงโค้งขึ้นในขณะที่สายตาอันชั่วร้ายของเขาล่องลอยไปยังไอออนซิตี้ อย่าวิตกกังวลคุณจะพบในไม่ช้า ลิวฮงชานหยุดถามหลังจากเงียบไปครู่หนึ่งจู่ๆเขาก็พูดว่า คุณรู้ไหมว่าฉันพบเขาที่ไหน เอ็กโอนวูแชงไม่พูดอะไรและมองไปที่ลิวฮงชานด้วยความสับสน จุดจุดจุดในซากปรักหักพังของเทาซันเบลดซิตี้ ลิวฮงชานถ่มน้ำลายออกมาสองสามคำอย่างไม่แยแส เสียงของเขาแผ่วเบาจนฟังราวกับจะปลิวไปตามลม อย่างไรก็ตามการแสดงออกของเอ็กโอนวูแชงเปลี่ยนไปทันที บทที่ สองร้อยเจ็ดสิบหก เรื่องที่สนใจ ลูกบอลโลหะแปลกๆ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่จู่ๆลมที่เงียบสงบแต่เดิมก็ปั่นป่วน หมอกบางๆปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็วในอากาศและล้อมรอบเอ็กโอนวูแชงและลิวฮงชานด้วยสายลม ทันทีที่หมอกหนาขึ้นเอ็กโอนวูแชงถามทันทีว่าเขาพบสถานที่นั้นได้อย่างไร ฉันจะรู้ได้อย่างไร อัศเจรีอัศเจรี ลิวฮงชานขมวดคิ้วราวกับว่าเขาไม่พอใจเล็กน้อยกับท่าทีของเอ็กโอนวูแชง เมื่อข้ามาถึงเขาได้เข้าไปในเมืองพันดับแล้ว ถ้าอยากรู้ว่าเขาพบมันได้อย่างไร ถามเขาได้เลย คุณ เอ็กโอนวูแชงแสดงสีหน้าบูดบึ้งแต่สุดท้ายเขาก็ถอนหายใจ ท่านลุงข้ารู้ว่าท่านโกรธแต่เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับอนาคตของราชวงศ์ยงอันยิ่งใหญ่ ต่อหน้าศัตรูเธอและฉันควรสามัคคีกัน รวมกัน ลิวฮงชานหัวเราะเยาะเมื่อมองไปที่เอ็กโอนวูแชงซึ่งเป็นกังวลอย่างชัดเจนเขาคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า คุณไม่ต้องกังวลมากเกินไปแม้ว่าฉันจะไม่รู้ว่าเขาพบมันได้อย่างไร แต่ฉันคิดว่าเขาต้องบังเอิญทำมันแน่ๆ ดวงตาของเอ็กโอนวูแชงเป็นประกาย หมายความว่ายังไงกันแน่ ฉันไม่รู้ มันเป็นเพียงความรู้สึก ลิวฮงชานส่ายหัวด้วยความกลัวบนใบหน้าของเขา ท้ายที่สุดหากเขาล่วงรู้ความลับของเมืองพันดาบ เขาจะไม่จากข้าไปง่ายๆ เอ็กโอนวูแชงพยักหน้าอย่างครุ่นคิดหลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเขาก็พูดว่า ท่านลุงในกรณีนี้ท่านควรไปที่เมืองเทาซันเบลดซิตี้อีกครั้งเพื่อตรวจสอบ ลิวฮงชานพยักหน้าเพื่อระบุว่าไม่มีปัญหา จากนั้นเขาก็หันกลับและเดินเข้าไปในหมอกสีขาว หลังจากผ่านหมอกสีขาวลิวฮงชานก็นึกถึงบางสิ่งและต้องการกลับไป อย่างไรก็ตามเมื่อเขาหันกลับมาหมอกสีขาวได้จางหายไปอย่างเงียบๆแล้วและเอ็กโอนวูแชงก็ไม่เห็นที่ไหนเลย เขายังคงเข้าใจยาก ลิวฮงชานพึมพำเบาๆและมองไปที่ไอออนซิตี้จากระยะไกลก่อนที่จะบินไปทางป่า ในเมืองเหล็ก เนื่องจากมันดึกเกินไปเยจินจึงกลับไปที่ห้องของเธอแล้ว ลินแรนนอนอยู่บนเฟอร์นิเจอร์ชิ้นเดียวในห้อง เตียงที่ทำจากโลหะที่ไม่รู้จัก เตียงนี้สบายกว่าที่เขาคิดไว้มาก เตียงโลหะดูเรียบแต่จริงๆแล้วมีเส้นโค้งอยู่บนพื้นผิวเส้นโค้งเหล่านี้จะแบ่งปันแรงโน้มถ่วงของร่างกายลินแรนอย่างเท่าๆกันแทนที่จะบอกว่าเขานอนอยู่บนเตียง มันถูกต้องกว่าที่จะพูดว่าเขาถูกฝังอยู่ที่นี่ เมื่อรู้สึกถึงความเย็นของโลหะจิตใจของลินแรนก็ปลอดโปร่งขึ้นมาก คำพูดของเย่จินเล่นซ้ำในใจของเขา เห็นได้ชัดว่าสาวน้อยคนนี้ไม่ได้รับการฝึกอบรมเรื่องการรักษาความลับ ดังนั้นแม้ว่าเธอจะค่อนข้างระแวดระวัง แต่คำพูดที่ไม่ได้ตั้งใจของเธอก็ยังเปิดเผยข้อมูลมากมาย ตัวอย่างเช่นเมืองเหล็กเป็นเมืองที่ค่อนข้างเป็นอิสระ แม้ว่าจะอยู่ภายใต้การบริหารของราชวงศ์ยง แต่ส่วนใหญ่แล้วผู้คนในเมืองก็อยู่แบบพอเพียง เมื่อเปรียบเทียบกับเมืองแห่งยงที่ยิ่งใหญ่ แล้วเมืองเหล็กนั้นเป็นเหมือนประเทศเล็กๆที่ติดอยู่กับราชวงศ์ยงที่ยิ่งใหญ่ อย่างไรก็ตามนี่คือการวิเคราะห์ของลินแรนเองอาจมีความแตกต่างบ้างในสถานการณ์จริง น่าเสียดายที่ข้อมูลไม่เป็นประโยชน์กับลินแรนเนื่องจากไม่สามารถอธิบายปัญหาที่ลินแรนพบได้ หลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่งลินแรนก็ล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าของเขาแล้วหยิบถุงผ้าขนาดเล็กออกมา หลังจากเปิดออกแล้วมีลูกโลหะเล็กๆสองสามลูกที่เขานำมาจากกองขยะในวันนี้ ลินแรนเคยถามเย่จินมาก่อนและเธอบอกว่าลูกบอลโลหะเหล่านี้เป็นเศษเหล็กที่ช่างตีเหล็กโยนทิ้งไป อย่างไรก็ตามจากท่าทางที่หวาดกลัวของเธอต่อลูกบอลโลหะ เห็นได้ชัดว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ง่ายเหมือนการขูด ภายใต้ตะเกียงน้ำมันสลัวลูกบอลโลหะสีเขียวดูนุ่มนวลกว่า แต่เมื่อเขาถือมันไว้ในมือเขาก็รู้ว่ามันหยาบ ลินแรนหยิบขึ้นมาและดูอย่างระมัดระวัง ก่อนที่เขาจะคิดออกเขาก็ได้กลิ่นแปลกๆ กลิ่นไม่น่าพอใจแต่ก็ไม่เป็นที่พอใจเช่นกันมีกลิ่นคล้ายสนิมผสมทองแดงในขณะเดียวกันก็มีกลิ่นจางๆที่ลินแรนคุ้นเคยมากแต่เขาจำไม่ได้ในขณะนี้ นี่คืออะไรกันแน่ ลินแรนพึมพำและนำลูกบอลโลหะเข้ามาใกล้ แต่กลิ่นนั้นอ่อนกว่ามาก ลินแรนอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วในสถานการณ์ที่ผิดปกตินี้ ก่อนหน้านี้เขาง่วงเล็กน้อยแต่ตอนนี้ความง่วงของเขาหายไปหมดแล้ว ลินแรนนั่งอยู่บนขอบเตียงและหยิบลูกบอลโลหะไปที่ตะเกียงน้ำมันเพื่อสังเกตอย่างระมัดระวัง ขณะที่เขาหยิบลูกบอลโลหะขึ้นมา กลิ่นแปลกๆก็ปรากฏขึ้น เมื่อมองไปที่เปลวไฟที่ริบหรี่จู่ๆลินแรนก็มีความคิดขึ้นมาเขาเดาว่ากลิ่นนี้ต้องเกิดจากความร้อน ก่อนหน้านี้ลูกบอลโลหะเหล่านี้กองอยู่ในตรอก ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ได้กลิ่นมากนัก หลังจากนั้นลินแรนก็สวมมันไว้ในอ้อมแขนของเขาเป็นเวลา สองสาม ชั่วโมง ดังนั้นกลิ่นจึงเกิดจากอุณหภูมิร่างกายของเขา ยิ่งคิดก็ยิ่งรู้สึกว่ามันมีเหตุผลลินแรนวางลูกบอลโลหะลงบนเปลวไฟของตะเกียงน้ำมันทันที เมื่อปรากฏว่าลินแรนพูดถูก ทันทีที่เปลวไฟสัมผัสกับพื้นผิวของลูกบอลโลหะ กลิ่นแปลกๆที่แรงกว่าเดิมหลายเท่าก็กระจายไปทั่วห้อง การแสดงออกของลินแรนเปลี่ยนไปหลังจากกลิ่นรุนแรงขึ้นหลายเท่า ในที่สุดเขาก็จำได้ว่ากลิ่นที่คุ้นเคยคืออะไร มันคือกลิ่นเลือด เมื่อมองไปที่ลูกบอลโลหะที่ห่อหุ้มด้วยเปลวไฟ สีหน้าของลินแรนค่อยๆเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมราวกับว่าเขาถูกดุจู่ๆเขาก็เหวี่ยงมือของเขาและลูกบอลโลหะก็ลอยออกมาจากมือของเขาและกระแทกเข้ากับผนังโลหะ ทำให้เกิดเสียงดังกราว เสียงอึกกระทึกก้องในห้องเกือบพร้อมกันได้ยินเสียงคนลงมาข้างล่างจากข้างนอก ลินแรนกลับมามีสติและรีบหยิบลูกบอลโลหะขึ้นมาแล้วห่อมัน ขณะที่เขาวางมันลงเยจินก็บุกเข้ามา ผมของเยจินยุ่งเล็กน้อยเห็นได้ชัดว่าเธอหลับไปแล้วภายใต้เสื้อโค้ทที่พาดไหล่ของเธอ เสื้อรัดรูปปกปิดร่างเพรียวของเธอ เผยให้เห็นส่วนเว้าส่วนโค้งที่ดูเป็นผู้ใหญ่ซึ่งไม่เข้ากับวัยของเธอ หลังจากเข้าไปแล้วเยจินก็มองไปรอบๆเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีอะไรผิดปกติก่อนที่จะมองไปที่หลินรัน เกิดอะไรขึ้น ฉันบังเอิญล้มลงกับพื้นตอนพลิกตัวบนเตียงเมื่อกี้ ลินแรนตอบด้วยท่าทางแข็งทื่อกลัวว่าเยจินจะไม่เชื่อเขาเขากล่าวเสริมว่าฉันเคยนอนบนเตียงใหญ่ที่บ้าน เยจินตกตะลึงไปครู่หนึ่งก่อนที่จะรู้สึกขบขัน คุณทำให้ฉันกลัวแทบตายฉันคิดว่ามีหัวขโมยบุกเข้ามา ขณะที่ลินแรนกำลังจะปล่อยเยจินกลับไปนอนสายตาของเขาบังเอิญไปจับที่คอของเยจินทันใดนั้นดวงตาของเขาก็หรี่ลง ทำไมคุณถึงมีสิ่งนั้น เย่จินตามการจ้องมองของลินแรนและมองลงไปปรากฏว่ามีสร้อยคอครึ่งเส้นยื่นออกมาจากคอเสื้อของเธอ เธอยิ้มและตอบอย่างเศร้าใจว่านี่คือสิ่งที่แม่ของฉันทิ้งไว้ให้ฉัน คุณรู้ไหม ฉันรู้จักเขาดีเกินไป การแสดงออกของลินแรนกลายเป็นเรื่องแปลกเพราะรูปแบบของสร้อยคอนี้เหมือนกันกับสร้อยคอของจักรพรรดินี บทที่ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สร้อยคอที่เหมือนกัน สร้อยคอทับทิมของจักรพรรดินีเป็นสมบัติที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นในราชวงศ์แห่ง Heavenly Saint Dynasty ซึ่งแตกต่างจากเชือกหรือโซ่ของสร้อยคอทั่วไป ส่วนของเชือกของสร้อยคอทำจากแท่งโลหะที่มีความหนาเท่าตะเกียบและความยาวของข้อนิ้ว สร้อยคอของเย่จินมีโครงสร้างเหมือนกันแต่ขนาดของแท่งโลหะนั้นเล็กกว่าเกือบสองเท่า อย่างไรก็ตามลินแรนได้สังเกตเห็นสร้อยคอทับทิมของจักรพรรดินีอย่างใกล้ชิด ดังนั้นเขาจึงเชื่อว่าเขาคิดไม่ผิดอย่างแน่นอน ฉันจะได้เห็นมัน ลินแรนถามอย่างไม่แน่นอนจริงๆแล้วเขาไม่ได้มีความหวังมากนัก ประการแรกนี่คือบางสิ่งที่แม่ของเยจินทิ้งไว้ และประการที่สองมันเป็นสิ่งที่หญิงสาวสวมใส่บนร่างกายของเธอ มันเป็นเรื่องหยาบคายเล็กน้อยสำหรับเขาที่จะถามตรงๆ อย่างไรก็ตามเพื่อความประหลาดใจของลินแรนเย่จินถอดสร้อยคอออกโดยไม่ลังเลยิ่งกว่านั้นวิธีที่เธอถอดสร้อยคอนั้นพิเศษมาก เธอไม่ได้ปลดเข็มกลัดหรือถอดมันออกจากหัว แต่คว้าสร้อยคอแล้วฉีกมันออก ลินรันงงงวยนี่ไม่ใช่สิ่งที่แม่ของเย่จินทิ้งไว้ใช่ไหมทำไมเธอถึงไม่หวงแหนมัน อย่างไรก็ตามหลังจากที่ลินแรนหยิบสร้อยคอออกมาเขาก็เข้าใจ ปรากฏว่าตรงที่คล้องสร้อยคอนั้น ปลายทั้งสองด้านเต็มไปด้วยแม่เหล็ก หากปลายทั้งสองเข้าหากันพวกเขาก็จะติดกัน หลังจากศึกษาเข็มกลัดแม่เหล็กแล้วลินแรนมองไปที่จี้ของสร้อยคอและตระหนักว่ามันคือสัญลักษณ์หยกขนาดเท่าผลแอปริคอต มีคุณภาพดีและดูเหมือนจะคุ้มค่าเงินมาก เมื่อเห็นลินแรนปรับขนาดโทเค็นหยกเย่จินก็กระซิบอย่างหดหู่ว่า ถ้าวันนี้ฉันไม่ได้พบคุณฉันจะต้องจับโจรที่ขโมยกระบี่เพื่อแลกเงินรางวัลเพื่อซื้อยาให้พ่อของฉัน มิฉะนั้น เย่จินพูดไม่จบประโยคแต่ลินแรนเข้าใจว่าเธอหมายถึงอะไรในขณะเดียวกันเขาก็เข้าใจว่าทำไมเธอถึงมีปฏิกิริยาอย่างมากเมื่อเห็นเงิน ไม่ใช่เพราะเธอโลภแต่เพราะชีวิตของเธอลำบากเกินไป เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ลินแรนก็อดไม่ได้ที่จะหวั่นไหวโดยจิตใต้สำนึกของเขาอยากจะให้เงินเธอมากกว่านี้ แต่เมื่อคิดได้อีกครั้งเขาก็ยอมแพ้ หลังจากที่เทนไมดราก้อนรอถูกหลอมใหม่เขาก็ตัดสินใจให้เงินเพิ่ม ลินแรนยังคงสังเกตสร้อยคอ หลังจากผ่านไปหลายร้อยหรือหลายพันปี สร้อยคอทับทิมของจักรพรรดินีก็ยังดูใหม่เอี่ยม ในทางกลับกันสร้อยคอของเย่จินนั้นดำคล้ำอย่างเห็นได้ชัดจากปฏิกิริยาออกซิเดชัน อย่างไรก็ตามนอกเหนือจากนั้นสร้อยคอทั้งสองก็ค่อนข้างคล้ายกัน สิ่งแรกที่ลินแรนสังเกตเห็นคือวิธีการเชื่อมต่อแท่งโลหะ เช่นเดียวกับสร้อยคอทับทิมของจักรพรรดินี ทุกข้อต่อของสร้อยคอนี้เชื่อมต่อกันภายใน ดูเหมือนว่ามันถูกแกะสลักจากแท่งโลหะอันเดียว นอกจากโครงสร้างแล้วลวดลายบนพื้นผิวของแท่งโลหะก็คล้ายกันมากเช่นกัน เมื่อมองแอวบแรกดูเหมือนลวดลายตกแต่งบางอย่าง แต่เมื่อมองดูใกล้ๆมันดูเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของแผนที่ ลินแรนเคยถามจักรพรรดินีว่ารูปแบบเหล่านี้หมายถึงอะไร แต่น่าเสียดายที่แม้แต่จักรพรรดินีก็ไม่รู้ ลินแรนมองไปที่สร้อยคอครั้งแล้วครั้งเล่า ในเวลาเดียวกันเขาแน่ใจว่ามีความเกี่ยวข้องกันระหว่างสร้อยเส้นนี้กับสร้อยทับทิมของจักรพรรดินี เมื่อเขาคืนสร้อยคอให้เยจินลินแรนถามว่างานฝีมือของสร้อยคอเส้นนี้ประณีตมาก แม่ของคุณเป็นคนทำหรือเปล่า เมื่อพูดถึงแม่ของเธอดวงตาของเยจินก็มืดมนหลังจากรับสร้อยคอและสวมกลับเธอมองไปที่ลินแรนและฝืนยิ้ม แม่ของฉันเสียชีวิตเมื่อฉันเกิด พ่อของฉันให้สิ่งนี้กับฉัน ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ ลินแรนตอบอย่างเชื่องช้าและเปลี่ยนหัวข้ออย่างรวดเร็ว คุณดูเหมือนจะมาเร็วมากในตอนนี้ มันดึกมากแล้วและคุณยังตื่นอยู่ คุณกลัวว่าฉันจะขโมยของของคุณหรือไม่ มีอะไรให้ขโมยในบ้านฉันอีกไหม เยจินมองไปที่ห้องแล้วยิ้มเธอทัดปอยผมไว้หลังใบหูแล้วพูดต่อว่า เป็นเพราะช่วงนี้พ่อของฉันไม่มั่นคง ฉันกลัวว่าเขาจะทำร้ายตัวเองฉันเลยต้องระวัง ฉันเห็น ลินแรนพยักหน้าและรู้สึกว่าบรรยากาศน่าอึดอัดยิ่งขึ้น คุณพ่อเป็นอะไรไปคะ ทันทีที่เขาถามลินแรนรู้สึกเสียใจ ตามที่คาดไว้สีหน้าของเยจินมืดลงทันทีเธอกล่าวว่าอย่าถามในสิ่งที่ไม่ควรถาม จากนั้นเธอก็หันหลังกลับและจากไป ลินแรนเป่าตะเกียงน้ำมันและกำลังจะนอนลงเมื่อเขาได้ยินเสียงฝีเท้าดังวิ่งผ่านนอกบ้าน คนเหล่านี้คือคนที่กำลังมองหาโจรกระบี่ในเมืองหลังจากตกกลางคืนพวกเขาก็วิ่งไปรอบไม้ยมกพื้นที่สามหรือสี่รอบแล้ว คนเหล่านั้นอาจรู้สึกว่าโจรกระบี่คงไม่ได้ซ่อนตัวอยู่ในบ้านของเย่จินดังนั้นพวกเขาจึงไม่เข้ามาอย่างไรก็ตามมันเป็นเรื่องยากสำหรับลินแรนที่จะผ่อนคลายเมื่อพวกเขาวิ่งออกไปข้างนอก หลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่งลินแรนก็ลงจากเตียงหยิบกล่องไม้ขึ้นมาแล้วหยิบ Black Shadow ออกมา ในตอนท้ายของวันความโกลาหลในเมืองเหล็กนี้เกิดจาก Black Shadow ที่หายไป แม้ว่าจะไม่มีใครค้นพบว่า Black Shadow อยู่ในมือของลินแรนในขณะนี้แต่ตราบใดที่เขายังถือกล่องไม้นี้อยู่ เขาไม่สามารถออกจากเมืองด้วยวิธีปกติได้ ดังนั้นเขาจึงต้องคิดหาวิธีที่จะซ่อนเงาดำ เขาเปิดใช้งานคู่มือเทคนิค ดี วาย Sword อีกครั้งตามที่คาดไว้ Black Shadow Saber ไม่ได้ใส่ไว้ในคู่มือ ดูเหมือนนะว่าฉันจะพนันได้อย่างเดียว ลินแรนกัดฟันและถือกล่องไม้ไปที่หน้าต่าง ภายใต้แสงจันทร์สลัวข้างนอกเขาเริ่มเล่นกับมัน บทที่ สองร้อยเจ็ดสิบแปด Interlayer แยบยลเช้าวันรุ่งขึ้น ลินแรนถูกปลุกให้ตื่นขึ้นด้วยลำแสงของแสงแดด เมื่อเขาลืมตาขึ้นเขาเห็นภาพเงาของกรอบหน้าต่างตัดกับแสงแดดเป็นอย่างแรก จากนั้นจึงเห็นท้องฟ้าสีครามนอกหน้าต่าง ฉันหลับไปได้ยังไง จู่ๆคำถามก็ผุดขึ้นในใจของลินแรน อัศเจรี อัศเจรี เมื่อคืนเขาต้องการเก็บกระบี่เงาดำไว้ในคู่มือเทคนิคดาบศักดิ์สิทธิ์ แต่ไม่สามารถเก็บกระบี่ไว้ในคู่มือเทคนิคดาบศักดิ์สิทธิ์ และไม่มีที่ซ่อนในบ้านของเยจิน อย่างช่วยไม่ได้ลินแรนไม่มีทางเลือกนอกจากทำชั้นเล็กๆสำหรับกล่องไม้ที่มีวัสดุจำกัดใช่แล้ว Interlayer ดวงตาของลินแรนเป็นประกายเมื่อเขาลุกขึ้นนั่ง เขาหยิบกล่องไม้ขึ้นมาและเปิดออก เพียงเพื่อจะพบว่ามันว่างเปล่า อย่างไรก็ตามตราบใดที่เขายกผ้าซาตินที่คลุมด้านล่างออก เขาก็จะเห็นแผ่นโลหะฝังอยู่ในช่องในกล่องไม้อย่างสมบูรณ์แบบ มีดเงาดำถูกซ่อนไว้ในพื้นที่เล็กๆใต้แผ่นโลหะ หลังจากตรวจสอบแล้วว่าไม่มีข้อผิดพลาดลินแรนก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกโชคดีเล็กน้อยหากไม่ใช่เพราะกล่องไม้ที่ลิวฮงชานนำมานั้นใหญ่พอเขาอาจจะคิดวิธีแก้ปัญหานี้ไม่ได้ หลังจากเก็บกล่องไม้แล้วลินแรนก็เริ่มคิดว่าเขาหลับไปได้อย่างไรเพราะสิ่งสุดท้ายที่เขาจำได้คือการตรวจสอบภายใต้แสงจันทร์หลังจากเสร็จสิ้นการ interlayer เขาไม่มีความประทับใจในการนอน ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้น ทันทีที่ลินแรนกลับมารู้สึกตัวเขาก็ได้ยินเสียงคนเคาะประตูเย่จินตะโกนเรียกจากข้างนอก เจ้าของร้านฮูโอคุณตื่นหรือยัง เจ้าของร้านฮั่วลินแรนตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่เขาจะจำได้ว่าเขาใช้ชื่อฮูโอกิยุนเขาตอบกลับอย่างรวดเร็วว่าฉันตื่นแล้วกรุณาเข้ามา เยจินเปิดประตูและเข้าไปมีถุงน้ำสองใบห้อยอยู่ที่เอวของเธอทำให้เธอดูเหมือนกำลังเตรียมตัวเดินทางไกล ลินแรนขมวดคิ้วและถามด้วยความสับสน คุณกำลังจะออกไปข้างนอกหรือเปล่า เยจินพยักหน้า พ่อของฉันขอให้ฉันออกไปนอกเมืองเพื่อหาแร่สักสองสามชนิด ฉันมาถามว่าอยากไปกับฉันไหม แน่นอน ลินแรนตกลงโดยไม่ลังเลตราบใดที่เขาสามารถออกจากเมืองได้ เขาก็สามารถหาที่ซ่อนกระบี่เงาดำได้ เมื่อเขากลับเข้าเมืองตราบเท่าที่ไม่มีใครพบเห็นเขาในโรงแรม ก็จะไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นจอมโจรกระบี่กระบองที่มีชื่อเสียง ด้วยเหตุนี้ลินแรนจึงลุกจากเตียงและแบกกล่องไม้ไว้บนหลังของเขา เมื่อเห็นเช่นนี้เยจินก็ตกตะลึง เจ้าจะไปพร้อมกับดาบที่หักเล่มนั้นหรือ ลินแรนไม่ตอบโดยตรงเขากลับถามอย่างกำกวมว่าฉันทำไม่ได้หรือ ใช่คุณทำได้แต่ เยจินดูลำบากใจแต่สุดท้ายเธอก็พยักหน้า จากนั้นรอสักครู่ฉันจะไปเอาดาบของคุณ ลินแรนตกลงและเยจินหันไปชั้นบนหลังจากนั้นไม่นานเสียงของบางอย่างถูกทุบดังมาจากชั้นบน คนคนนั้นมีนิสัยอย่างไร ลินแรนมองไปที่เพดานโลหะที่สั่นสะเทือน ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกว่าฉากนี้ดูคุ้นเคยเล็กน้อย เมื่อเขามาถึงบ้านของเย่จินเป็นครั้งแรกเมื่อวานนี้สิ่งเดียวกันก็เกิดขึ้นอย่างไรก็ตามลินแรนแน่ใจว่านี่ไม่ใช่เหตุผลเพราะเขารู้สึกว่าเพดานโลหะสั่นไหวดูคุ้นเคยและเขาไม่ได้มองเพดานเลยเมื่อวานนี้ แต่มันจะเป็นอย่างไร ลินแรนขมวดคิ้วเล็กน้อยก่อนที่เขาจะคิดออกเย่จินก็ลงมาพร้อมกับเสียงคำรามของมังกรสิบไมล์ ดาบของคุณ เย่จินส่งมอบ Ten Mile Dragon รอลินแรนซึ่งเตรียมพร้อมอยู่แล้ว เปิดกล่องไม้เป็นพิเศษและขอให้เย่จินใส่ดาบเข้าไปจากนั้นทั้งสองคนก็ออกไปด้วยกัน ก่อนที่พวกเขาจะเดินไปได้ไกลคนกลุ่มหนึ่งก็เดินมาหาพวกเขาอย่างสลดใจ เยจินรู้จักคนเหล่านี้อย่างชัดเจนและโบกมือให้พวกเขาจากระยะไกล อย่างไรก็ตามคนเหล่านั้นดูเหมือนจะไม่ได้นอนมาทั้งคืน พวกเขาทั้งหมดกระสับกระส่ายเมื่อพวกเขาเห็นลินแรนดวงตาของพวกเขาก็สว่างขึ้นและพวกเขาก็เดินไปอย่างอุกอาจ คุณคือใคร ชายวัยกลางคนคนหนึ่งมองไปที่ลินแรนและถามอย่างเย็นชาเขาวางมือบนด้ามกระบี่ที่เอวดูเหมือนเขากำลังจะโจมตี ก่อนที่ลินแรนจะพูดเย่จินก็ขัดจังหวะ ชื่อของเขาคือฮูโอกิยุนเขามาที่นี่เพื่อขอพ่อของฉันให้ปลอมกระบี่ ปลอมกระบี่ ชายวัยกลางคนตกตะลึงไปครู่หนึ่ง คนที่อยู่ข้างหลังเขากำลังหัวเราะ แต่เขารีบจับมันไว้และทำหน้าตรงแสร้งทำเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ชายวัยกลางคนหันกลับมาและจ้องไปที่บุคคลนั้น จากนั้นเขามองไปที่เยจินและยิ้มอย่างใจดี จินพ่อของคุณดีขึ้นหรือยัง เยจินถอนหายใจและส่ายหัวจากนั้นเธอก็ฝืนยิ้มให้กับชายวัยกลางคน แต่มันไม่สำคัญเจ้าของร้านหัวใจดีมากฉันต้องออกไปนอกเมืองเพื่อหาแร่ก่อน กลับมาจะได้ให้หมอรักษาพ่อให้ได้ อย่างนั้นเหรอ ดีแล้ว ชายวัยกลางคนยิ้มเห็นได้ชัดว่าเขามีความสุขกับเยจินจริงๆ อย่างไรก็ตามในบรรดาคนที่อยู่เบื้องหลังเขา ชายหนุ่มสองคนแสดงท่าทางแปลกๆหลังจากมองหน้ากันพวกเขาก็มองไปที่เยจินด้วยสายตาที่ริบหรี่ พลางครุ่นคิดอะไรบางอย่าง เห็นได้ชัดจากการจ้องมองของพวกเขาว่าพวกเขาทำได้ดี เมื่อวานนี้เย่จินได้เตือนลินแรนว่าอย่าอวดความมั่งคั่งแต่วันนี้เธออวดความมั่งคั่งของเธอ ในขั้นต้นหลังจากได้รับเสียงคำรามมังกรสิบไมล์ลินแรนวางแผนที่จะใช้โอกาสนี้ออกจากเมืองเพื่อตามหาลิวฮงชานอย่างไรก็ตามดูจากลักษณะแล้วเขาคงต้องอยู่ในเมืองต่อไปอีกวัน ขณะที่เขากำลังคิดอยู่เยจินและชายวัยกลางคนเกือบจะคุยกันเสร็จแล้วหลังจากอำลากันทั้งสองก็เดินต่อไปยังประตูเมือง ระหว่างทางพวกเขาพบกับกลุ่มคนอีกสองสามกลุ่มที่กำลังมองหาจอมโจรกระบี่อย่างไรก็ตามเย่จินไม่คุ้นเคยกับพวกเขาอย่างชัดเจนเธอทักทายพวกเขาเพียงสั้นๆเมื่อเห็นพวกเขา หลังจากนั้นไม่นานทั้งสองคนก็มาถึงประตูเมืองและเห็นกลุ่มชายชุดดำเฝ้าประตูอยู่ ทุกครั้งที่ใครผ่านไปมาก็จะถูกชายชุดดำซักถามอย่างไรก็ตามลินแรนไม่กังวลเลยนี่เป็นเพราะคนเหล่านี้ไม่ใช่คนที่เคยเห็นเขาที่โรงแรมเมื่อวานดังนั้นเขาจึงไม่กลัวว่าพวกเขาจะจำเขาได้ หลังจากมาถึงประตูเมืองด้วยท่าทางสงบเยจินขอให้หลินรันรอสักครู่จากนั้นเขาก็ไปคุยกับหัวหน้าชายชุดดำไม่มีใครรู้ว่าเธอพูดอะไรแต่ไม่นานชายคนนั้นก็โบกมือเป็นสัญญาณว่าพวกเขาไปได้แล้ว เราต้องรีบแล้วเย่จินกลับมาที่ด้านข้างของลินแรนและกระซิบว่าพวกเขาบอกว่ามีการบังคับใช้เคอร์ฟิวตั้งแต่เมื่อคืนนี้ถ้าไม่กลับมาก่อนมืดเราจะต้องค้างคืนนอกเมือง จุดจุดจุดลินแรนพยักหน้าเพื่อแสดงว่าเขาเข้าใจทั้งสองเดินออกจากเมืองขณะที่พวกเขาพูดขณะที่พวกเขากำลังจะเดินออกจากประตูเมืองทันใดนั้นชายในชุดดำก็ตะโกนขึ้นว่าเดี๋ยวก่อนเสียงดังกราวทันทีที่เขาพูดจบชายในชุดดำทุกคนก็ชักดาบออกมาล้อมลินแรนและเย่จิน การแสดงออกของลินแรนเปลี่ยนไปเล็กน้อยเพราะเขาตระหนักว่าคนเหล่านี้กำลังจ้องมองที่กล่องไม้บนหลังของเขา บทที่สองร้อยเจ็ดสิบเก้าดังนั้นการเดินเป็นสิ่งที่เจ็บปวด ชายชุดดำเหล่านี้มีอารมณ์ร้ายอย่างชัดเจนขณะที่พวกเขาล้อมรอบลินแรนและเย่จินหนึ่งในนั้นก็เอื้อมมือไปคว้ากล่องไม้ที่อยู่บนหลังของลินแรน ลินแรนหันร่างของเขาไปด้านข้างโดยสัญชาตญาณบุคคลนั้นไม่คาดคิดว่าลินแรนจะตอบสนองอย่างรวดเร็วเขายกมือขึ้นและวางกระบี่ลงบนคอของลินแรน สถานการณ์ตึงเครียดขึ้นทันทีอัศเจรีอัศเจรีผู้นำของชายในชุดดำโบกมือเป็นสัญญาณให้ชายคนนั้นวางกระบี่ลงแต่เขาขมวดคิ้วและจ้องไปที่ลินแรนมีสมบัติถูกขโมยในเมืองทุกคนต้องถูกสอบสวน อย่าให้ฉันนั้นลินแรนเย้ยหยันด้วยความดูถูกเหยียดหยามและชี้ไปในทิศทางที่เขาจากมาฉันเฝ้าดูที่นั่นมาระยะหนึ่งแล้วคนอื่นถูกถามคำถามง่ายๆสองสามข้อแต่ฉันเป็นคนที่ต้องค้นหาบนพื้นฐานใดคุณรังแกฉันเพียงเพราะฉันเป็นคนนอกหรือเปล่าสีหน้าของชายชุดดำแข็งเทือกนั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันหมายถึง เจ้าของร้านฮูโอมันเป็นงานของพวกเขาเยจินเกลี้ยกล่อมเขาหลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเธอโน้มตัวเข้าไปใกล้ลินแรนและพูดต่อด้วยเสียงต่ำแม้ว่าความจริงที่ว่าคุณถือดาบจะทำให้เกิดความสงสัยแต่คุณไม่ได้มีเจตนาร้ายทำไมคุณไม่แสดงให้พวกเขาเห็น เนื่องจากเยจินพูดเช่นนั้นเขาจึงได้แต่ร่วมมือลินแรนคลายกล่องไม้ที่ด้านหลังแล้วยื่นด้วยมือทั้งสองข้าง ชายในชุดดำที่เป็นผู้นำเอื้อมมือไปเปิดล็อกลินแรนกล่าวว่าสิ่งที่อยู่ข้างในมีราคาแพงมากระวัง ชายในชุดดำไม่ได้พูดอะไรแต่เห็นได้ชัดว่าเขาอ่อนโยนกว่าเมื่อจับกล่อง ครืดครืดแม่กุญแจทองเหลืองสองตัวบนกล่องไม้เปิดออกหัวใจของลินแรนอยู่ในลำคอของเขาแม้ว่าเขาจะทำชั้นความลับสำหรับกล่องไม้แล้วแต่เห็นได้ชัดว่าคนเหล่านี้มีตาที่แหลมคมเขาไม่แน่ใจว่าจะหลอกพวกเขาได้หรือไม่ ในไม่ช้ากล่องไม้ก็ถูกเปิดออกและเสียงคำรามของมังกรสิบไมล์ที่หรูหราอย่างยิ่งก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าทุกคน มีคนอ้าปากค้างลินแรนต้องการที่จะหันกลับไปโดยไม่รู้ตัวแต่เขาเห็นชายในชุดดำซึ่งเป็นผู้นำทีมโบกมือของเขาและทันใดนั้นกระบี่ หกถึงเจ็ด เล่มก็จ่อเข้าที่คอของเขา คุณคือใคร ผู้นำของชายในชุดดำตะโกนอย่างเย็นชา เท่าที่ข้ารู้มีเพียงนักสู้ระดับเซียนแห่งสวรรค์เท่านั้นที่รู้วิธีใช้ดาบ มันเป็นความเข้าใจผิดมันเป็นความเข้าใจผิดทั้งหมด ก่อนที่ลินแรนจะพูดเย่จินก็รีบก้าวไปข้างหน้าหลังจากผลักดาบออกไปเธอบอกผู้นำของชายชุดดำถึงสิ่งที่ลินแรนบอกเธอเมื่อวานนี้ อย่างไรก็ตามผู้นำของชายชุดดำเห็นได้ชัดว่าไม่ง่ายเหมือนเยจิน หลังจากได้ยินสิ่งนี้เขายังคงจ้องมองที่ลินแรนอย่างสงสัยราวกับว่าเขาต้องการที่จะมองทะลุเขา ภายใต้แรงกดดันดังกล่าวลินแรนรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นอย่างไรก็ตามข้อบกพร่องที่จะทำให้เขาเปิดโปงก็คือน้ำหนักของกล่องไม้ ตราบใดที่กล่องไม้ยังอยู่ในมือ เขาก็ไม่กลัวว่าอีกฝ่ายจะค้นพบผู้สอดแทรก เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ลินแรนก็ปิดกล่องไม้และวางไว้ด้านหลังของเขา เขาเม้มริมฝีปากและเลิกคิ้วขึ้น ปล่อยให้อีกฝ่ายปรับขนาดให้เขา เมื่อเห็นท่าทีเฉยเมยของลินแรนแม้ว่าผู้นำจะไม่พอใจเล็กน้อยแต่ความสงสัยของเขาก็หายไปเขาคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วโบกมือ ไป ต้องกลับก่อนมืดมิฉะนั้นคุณจะต้องค้างคืนข้างนอก ขอบคุณพี่ใหญ่ เยจินโค้งคำนับอย่างรวดเร็วและขอบคุณเขา จากนั้นเธอก็ดึงลินแรนออกจากประตูเมือง ขณะที่พวกเขาเดินออกจากประตูเมืองลินแรนรู้สึกโล่งใจในขณะที่เขากำลังจะถามเยจินะว่าจะไปที่ไหน เขาก็รู้สึกถึงสัมผัสแห่งสวรรค์ที่พัดผ่านพวกเขาสองคน ลินแรนเลิกคิ้วขึ้นปฏิกิริยาแรกของเขาคือชายชุดดำได้ค้นพบบางสิ่ง อย่างไรก็ตามเมื่อคิดทบทวนอีกครั้งเขาก็ตระหนักว่ามันไม่ใช่อย่างนั้น ชายในชุดดำตอนนี้โดยทั่วไปอยู่ในระดับที่เก้าของขอบเขตปรมาจารย์การต่อสู้ ในขณะที่ชายในชุดดำที่เป็นผู้นำทีมอยู่ในระดับที่สองของขอบเขตปรมาจารย์การต่อสู้อาวุโส อย่างไรก็ตามไม่เพียงแต่สัมผัสแห่งสวรรค์ในตอนนี้อ่อนแอมาก แต่การควบคุมก็ไม่เสถียรเช่นกัน ดูเหมือนว่าจะมาจากคนที่เพิ่งเชี่ยวชาญการใช้สัมผัสแห่งสวรรค์ อย่างมากที่สุดคนคนนั้นอยู่ในระดับแรกของมาเที่ยวมาสเตอร์เรียว ในขณะที่เขาคิดกับตัวเองความรู้สึกอันศักดิ์สิทธิ์ของลินแรนได้แผ่กระจายออกไปแล้วจากนั้นรอยยิ้มที่ทำอะไรไม่ถูกก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา ผู้คนที่ตรวจจับเขาด้วยสัมผัสแห่งสวรรค์ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากชายหนุ่มสองคนที่มีเจตนาร้ายที่เขาเพิ่งพบ พวกเขากำลังเผชิญกับความตายจริงๆ ลินแรนคิดกับตัวเองพวกเขาอยู่ในระดับแรกของมาเที่ยวมาสเตอร์เรียวเท่านั้นไม่ว่าพวกเขาต้องการจะทำอะไรลินแรนก็ไม่กังวลเลย ในทางกลับกันเยจินไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเธอถือแผนที่และศึกษาอย่างระมัดระวัง เมื่อเห็นเธอขมวดคิ้วอย่างจริงจังขณะที่เธอพลิกแผนที่ลินแรนกอดไม่ได้ที่จะถามว่าเราจะหลงทางไหม เยจินกัดริมฝีปากของเธอและไม่พูดอะไร เธอยัดแผนที่ใส่มือของลินแรนและพูดด้วยน้ำเสียงไม่ดังกว่าเสียงยุงมากนัก นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันออกนอกเมือง ฉันจะให้คุณนำทางเราจะไปที่ที่เรียกว่าภูเขาเสียนอหยง ลินแรนยิ้มและมองลงไปที่แผนที่ในไม่ช้าเขาก็พบภูเขาเสียนอหยงซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองเหล็ก อยู่ห่างออกไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ไมล์ ระยะทางนี้เป็นเพียงชั่วพริบตาสำหรับลินแรนแต่ต่อหน้าเย่จินเขาไม่สามารถขี่ดาบได้ เขาสามารถกำหนดทิศทางและออกเดินทางทีละขั้นตอนเท่านั้น ทั้งสองออกเดินทางในตอนเช้าจนกระทั่งถึงช่วงสายพวกเขาจึงเห็นโครงร่างของภูเขาเซียนหยงในระยะไกล ดังนั้นการเดินจึงเป็นสิ่งที่เจ็บปวด เมื่อเขาพักอยู่ริมถนนลินแรนอดไม่ได้ที่จะมองขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วถอนหายใจ นี่เป็นเพราะตั้งแต่เขาเรียนซอสไฟล์เขาก็ขี่ดาบมาตลอดครั้งสุดท้ายที่เขาเดินหลายสิบไมล์เช่นนี้คือเมื่อไม่กี่ปีก่อน เยจินก็หมดแรงเช่นกันใบหน้าที่ไร้เดียงสาของเธอแดงก่ำ เมื่อเธอได้ยินคำพูดของลินแรนเธออดไม่ได้ที่จะหัวเราะ จากที่คุณพูดดูเหมือนว่าปกติคุณไม่ต้องเดิน ฉันมีรถม้า ทำไมต้องเดิน ลินแรนตอบอย่างเป็นกันเองทันทีที่เขาพูดจบสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปทันที ใครบางคนมา และมีจำนวนมาก